เอ๊ะ
เจอกันจะได้ไปทำการคาเวียกหวานแต่ว่าไปลาวนี่ทุกคน
อีกแล้วคน
ข่อยสิแบบบังคับคันบ่ไปนี่ข่อย
ยายไปนั่งโซเฟอร์รถข่อยไปนั่ง
โอ้เที่ยวมันมวนเด้อ
เพื่อนเดี๋ยวเอาเอาน้ำทะเลมามาฝากนะครับ
โอเค ซ้อมไว้ซ้อมไว้ ลูกบ่าวเปากับเซาลิงนี่ ลูกน้อยนี่ จะเป็นคนอุบลสองสามหมื่นสี่หมื่นเอ้ยอย่าคู่น้อยอย่าโบเก่งเราเขาหยอกกัน เซาลิงจะฝากมาไว้นี่นะทุกคนเนาะนี่เดี๋ยวกำลังเก็บเครื่องเก็บของกันไป เอ้ารถตู้มาพอดีนี่ แหมโบเก่ง
อุ้ย หูมันต่าง
นี่ก็จะเป็นสิไปเป็นสาวเด็กเทพสี่ห้ามือ
ไปเป็นสาวสัญญา
แฟนบ่าวโต จะเป็นสาวไปสาวพัทยาเนาะ ไปนำตีไอ้สาวคอมเมนต์ที่มันหนวดอยู่พัทยานี่เลยสาวเองก็สาวเสือสีชมพูนั่น
เราอย่าง
ที่มันว่า ในวันที่คลิปอันนี้ที่มันหายคน
อะไรวะ
หายคนไทยนั่นเลย สาวเสือสีชมพูนะอยู่อันนั้น เฮ็ดเวียกอยู่พัทยา
ไม่พอเล่นโซเชียลหมดแล้ว
โอ้ มาเป่าชาร์จแบตฐาน รถมาแล้ว เก็บเครื่องแล้วเหรอบัดนี้
เด้ สแตนบายท่าแล้ว
เขาไปไปเจ็ดแปดโคตรหมดแล้ว อันจุยมาแล้ว อ่า รถตู้เฮานี่แหละทุกคนใครติดต่อได้เนาะใครอยากมาแต่ถ้าว่าใครมาแต่อเมริกาหรือว่าอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาว สงครามสุนัขทุกคนเนาะสงครามม้าบ่คะนี่ สวัสดีเด้อทุกคนเนาะต้อนรับเข้าสู่ช่องอันบ้านนอกนั่นแหละ ใครรับชมคลิปนี้ก็ให้กำลังใจบ้านนอกโดยการเบิ่งโฆษณาเด้อทุกคนเนาะคือมันเป็นรายได้หลักของเฮาเลยนะเบิ่งโฆษณาก็บ่ต้องกดข้ามเนาะ เบิ่งซอยในผู้ละห้าวิสิบวิ บิ๊กใหญ่น่าจะเอารถจอดไว้นี่เนาะ นั่งรถตู้ไปบัดนี้ อ้ายบ่าวเปาก็สิกลับเพิ่นมาส่งซื่อๆเนาะ รถตู้นี่แหละทุกคน คันที่ ไปกับแม่แหลก็ลิตารอบเมื่อกี้นี่แหละ นี่เนาะเดินทาง โอ้เพิ่นเอาเบาะออกเลย แต่ก่อนนี่บออยู่เนาะมันได้ขึ้นลงง่ายนี่แหละทุกคนเนาะ จ้างได้ราคามิตรภาพนั่นนี่ สอบถามผมได้เนาะ อุบล บทขามลาวเพิ่นก็ขาม ไปเบิด โอ้ มาได้จะจะไปจะไปไหนครับ
ไปหาเลขครับ
ฮะ
ไปหาเลข
ไปทะเลครับต้องพูดไทยนะไปไทย จะไปกี่วันครับ
หาวัน
ฮะ
หาวัน
สวัสดีครับก่อนที่พูดภาษาไทยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยกมือน้ำนบนบนบน้ำนบน้ำ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ ผมจะไปเที่ยวทะเลครับ
ผมไปเที่ยวทะเลครับ
<laughs> ไป กดสมุน ลูกเต้าบ่ได้เด้าได้นี่เต้มายะน้ำบาทนี่นี่หยังเดี๋ยวนี้ โอเคโอเคโอเค หารถตู้มาจัดเครื่องทุกคนจัด เครื่องจัดกระเป๋านั่นแหละ ตัวที่ เสียดายเนาะเพิ่นนี่แฟนไปนะเพิ่นก็สิหาบ่ได้เด้
โอ้ย
สิไปหาแนมสาวเด้อ
บ่เป็นปัญหาของเราหรอก
ฮะ
บ่เป็นปัญหาของเรา
เออถ้าแนมก็แนมพร้อมกันเนาะมันมันยังเสมอกันเนาะ
อ๋อ แม่เนี่ยบอกไง
<laughs> เดี๋ยวแต่คนนี่แหละไป มานอนคืนนึงเนาะ ครอบครัวเป็นไงครอบครัวบ่าวโตแล้วก็
เดี๋ยวสินอนสองคืน บ่อันว่าโอ้ยันกูไปอยู่เพื่อนอยู่
<laughs> อยู่คือเก่านั่นแหละถ้านอนสองคืนสามคืนก็สร้าง มาบ้านก็พอมีสีสันในทุกคนเนาะหมู่มาหาหลายจังซี่ก็ใครอยู่
ร้ายนะ
ก็ใครก็ถ่ายคลิปกับเมียสองคนอยู่เด้อเนาะ
เบ้อ หมู่มาเฮาก็ดีใจหมู่ไปไผสิเมียนซอย
เออบ่ยากเรื่องเมียน่ะมัน
กันเรื่องอ้ายอยู่แล้ว
เออ ย่านเมียเมื่อย
<laughs> โอ้ยฝากลูกนำอีกเนี่ย
ฝากลูกเต้าบ่ได้เด้าอีกเนาะลูกเต้าบ่าวเปาบ่กับเสาหลิง บ่ได้เด้าแต่ว่ามีลูกโอ้เด้าอยู่แต่ว่า
เดา
เด้าแต่ว่าบ่ได้เอาลูกเอาลูกหมามาแทน
ลูกมันนั่นแหละ ลูกมันเดาก็มา
เราก็มา นี่เดี๋ยวพากันนอนพุ่นแหละทุกคนพุ่น
พากันนอนหรือบ่ได้นอน
ปู ปูเอาหนูน้อยหนึงเนาะในห้องแน่ ห้องน้อย
แจรถ
เออ
มิดได้บัดนี้
อ๋อโอเคเงียบดิบัดนี้ไปเลย เผื่ออีกสี่หามื้อหกมื้อจะพอกัน
แต่เจ้าของรถก็จัด
เอาขึ้นเลยเอาไปเลยเถิน เอาตัวใหญ่ก่อนเอาตัวหน่อย
แม่เกิบอยู่
เอาตัวคนคนเลยเอาตัว เอาจริงบ่ เอาตัวอยู่หรออยู่แหมเอาเบิ้ง เบิ้ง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  นี่เด็กแหม มันเป็นจังไงเบิ้ง จัดกระเป๋าทุกคนวันนี้ อย่าไปเด้อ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 แหมมึงอย่าไปเด้อ
เนี่ย เอามา
พนักงานทีมงานโอนดัวนะมานี่ ตอนนี้ยังคือคืนอยู่ทุกคนเนาะถ้าเบิ่งบรรยากาศตอนกลับไปนะเงียบเหงาบ้านนี่ เอาตัวคือตาลอยเลย ทีมงานนอนหน่อย ทีมการทีมงานนอนสลีป ทีมงานนอนหน่อยแต่นอนนะ ตื่นแล้วบ่ตา ตื่นแล้วบ่ เต็มร้อยจักเปอร์เซ็นต์ คือมานอนอยู่นี้เขาจะไปกรุงเทพนี่ป๋า ไปนอนอีกอยู่บ่ไปจะพาไปนอน เจ้าก็บ่ต้องไปงั้นก็อยู่ถาแม่อยู่เดี๋ยวแม่ก็มาอุบล เดี๋ยวแม่ก็พ่อเจ้าก็สิมา บอกบอกท่านผู้ชมนะเจ้าสิไปไสแน่ ห่อน้ำทะเลมาฝากข่อยเลยซื้อ ลูกซ้ำนี่ อย่าลืมเด้ จะสัญญาข่อยว่า
ตาพาน้องไปหาเกิบเลยตา เอากุญแจรถอยู่ไหน
โอ้สิไปเป็นผู้ว่ากรุงเทพเว้ยอันนี้
คุณพูดอะไรผมไม่เข้าใจภาษาปันใด
อ๋อ
ผมต้องพูดไทยนะ
อ๋อคุณจะ
นะจ๊ะ
คุณจะไปอยู่กรุงเทพแล้วใช่ไหม
ผมก็จะไปหลายมือเติบอยู่
กูมันยังได้
เออ
ผมก็เคยไปเป็นจำนวนมากอยู่
<laughs>
แค่กรุงเทพนะ
เที่ยวมันม่วนเนาะ เฮาบ่ได้หยุดเวียก เฮาเลยสิท่าอยู่อุบลทุกคนเนาะถ้าอ้าย แม่โกกับพี่ปุ้ยกับ เอล่าแหละครอบครัวเพิ่นจะมา เที่ยวไทยเที่ยวลาวเนาะ วิทูจะจองจะคืนซั่น
คนเดียว
อ๋อสิมานอนคืนเดียว ขากลับเพิ่นล่ะเพิ่นจั่งสิมานอนอยู่อุบลคืนหนึ่งเนาะเที่ยวอุบลแล้วนั่นแหละกับอ้ายมาแต่อเมริกากับทีมงานเพิ่นนี่ บ่แน่โอกาสดีๆผมน่าจะ สิได้ข้ามไปเล่นลาวพุ่นล่ะทุกคนเนาะพอได้ไปหาหมู่ไปซ้ำไปเยี่ยมไปยามไปเที่ยวในโตนั่นนะ
แอร์ยัง
โอ้
สอบเป็นสาวเอ
มีหลายแอร์เลย
เฮ็ดเฮ็ดให้คิดฮอดก็สิพากันหนีป๋าแล้วมาคืนเดียวหนึ่ง
โอ้ยจะหน่อยกับมาหา
เออ เอาเอาลูกไปตัวประกันเด้อล่ะ
เอาลูกไว้แหละ เอาอันนั้นเอาเฮือนมานำ
สิได้เอาลวดมัดหูอันนั้นไว้อยู่นี่บ่ให้มันหลอด
เลยไอ้ เออมาสิมาฟ้าเลย
สิปาเลยบ่
แคนสลิงค่ะ
เป็นแผนเหรอ
เอ๊ะเอ๊ะสิมัดลวดอันนี้ให้ไว้อยู่นี่มัด หมามันสิออกทุกคนนี่หมาหน่อย สิเอาลวดมาแต่งนี่ไว้เอา บ่ให้หมาบ่ให้หมาออกกันเนาะย้านหมาออก บรรยากาศถ่ายคนคนเบิ่ง แปดแปดคนเนาะเดินทางร่วมกับเด็กๆสามคู่ผัวเมียกับ
ได้กระเป๋ากันนะเขาแห้งได้ได้ตัวนี้
นิตาวันดาก็เป็นแปด เออสิไปเป็นเด็กเทพ นี่ ขั้นเขียวขั้นข้าง เนี่ยแต่คนบ่เวลาเขาสิถอนต้อนรับแต่หมู่ทีมงานยูทูบเบอร์เขาต้อนรับเบิดทุกผู้ทุกคนน่ะไผอยากมาเยี่ยมมายามเฮาเนาะหรือไผอยากมาเล่นนำเฮานั่นแหละ บ่ได้จำกัดเพศจำกัดอายุจำกัดวัยนะ ถ้ามาหาก็ดีใจนะทุกคนเนาะมาแต่โตก็พอแล้วแหละทุกคนเนาะ หรือว่าไผอยากให้คำปรึกษาหยังอยู่ฝั่งไทยก็บอกได้นะทุกคนเนาะ เพราะว่าผมหยุดเวียกเสาร์อาทิตย์เนาะหลังจาก ไทยกับเขมรก็รบกันเรียบร้อยแล้วทุกคนเนาะ จับมือกันว่า เซารบกันแหละแต่ว่า เหมือนเขมรสิ หากำลังพลเสริมเนาะบ่ฮู้ว่าสิหรือสิบ่จบบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ ตอนนี้จังหวัดศรีสะเกษ ล่าสุด วันที่สามเนาะ ไปวันที่สองเนาะเห็นเขาแจ้งมาว่าเขมรขุด ขุดหลุมแบบสร้างบังเกอร์ บ่ฮู้ว่าเขมรขุดเพื่อหยังเนาะจึงรอติดตามข่าวเบิ่งเนาะ เขมรขุดตั้งแต่วันที่หนึ่งที่สองพู้น
บอกน้ำแผล
เอาน้ำกล้องนี่ เอาน้ำพี่น้อง
โอ้คนอีช้างบอกน้ำกล่องก็เป็น
เออ
เออ
ว่าอยู่ว่าซั่น
ไอ้สิไปนำเขาบ่นี่
สิไปนำเขานี่แหล้ว บ่สิกลายเอาไปกินข้าวเช้าอีกพุ่นแหละ
ไอ้เบาเปาเพิ่นมาส่งซื่อๆเนาะทุกคนนี่หน้าคือกันคัก เพิ่นมากับสองสองหนุ่มโสด
โอ้ ทีมงานโนสลิปว่ะ บ่ได้นับบ่ได้นอนเหรอ
นอน นอนน้อยแต่นอนนะจะจะนอนยืนเด้
นอนน้อย ก็นอนได้อยู่ว่าซั่น
นอนน้อยแต่นอนนะนอน
นอนน้อยแต่นอน
นอนสามสิบนาทีเก่า
แม่นบ่ฮอดซ้ำบ่จักได้ สองสาม นาทีอะ
แจ้งค่าตาทุกคนนั่งไลฟ์สดกันเล่นนั่งลมกันธรรมดาแล้วต้องมีปาร์ตี้แอลกอฮอล์แน่ กินกับแกล้มแน่
อะไร
เอาหยัง
ต้นไร่สดนั่นบ่ บ่บ่
บ่ไล่วะ
ตัวไลฟ์สด อาดูว่าน้ำตานี่ตาอาเราว่าน้ำ
อาบแล้ว
แต่มาดมเบิ่งขี้แห่
แม่นอยู่บ่ใส่ขนมเบิ่ง
มาดมว่า
บ่ทันอาบนี่ มาเด้อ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  มาเด้อมาเด้อมาเด้อบ่เก่งบ่เก่งบ่เก่งไอ้เบิ่งพอตีพอตี บ่ได้พูดเองพูดเองมาแม่หาเบิ่งเบิ่ง บ่เด้งบ่เด้งมาแม่เบิ่งเบิ่งพอตีพอตี เบิ่ง บ่ต้องมาเอาซอบอันนี้ออกมาจากบ้านแล้ว
อ่อนเลยนะ
อ่อนคักอ่อนแน่ บ่เด้งบ่เด้งมาบ่เด้งมา
บ่ได้ใช้มาบ่
บ่เด้งมาเร็ว
เมื่อคืนนี้มันบ่ได้ใช้มาบ่
โอ้โห
บ่เด้งเบิ่งพอตีพอตีเฮ้ยเบิ่งหาใหม่หาใหม่หาใหม่เอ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 าใหม่ เข้าบ้านเร็ว เข้าบ้าน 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 เข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้านเบิ่งเข้าบ้านเข้าบ้านนะ พอตีพอตี ขอหยัดไล่มาหน่อยหนึ่งนะทุกคนเนาะ มาสามตัวนี่ลูกเต้าบ่ได้เดาของผมนี่แหละ เดี๋ยวสิถ่ายเรื่อยๆทุกคนเบิ่งเลยเนาะการขึ้นรถขึ้นลา เดินทางปลอดภัยเด้อหมอ นอนในรถแล้วบ่
นอนรถอ่ะ
เออ
ใจบ่อันเด้อ
เบิดเลยดิ
เออ
ใจบ่อันเนาะที่ต้อนรับอย่างดีฝากบ่อันอีกนะทุกคนฝากเพิ่นเอารถเข้าอู่ไปเฮ็ดสีใหม่
แล้วว่าใส่ได้อยู่เลย
มึง
บ่เฮ็ดสีดอกไว้
มึงโทรไปแล้วโทรเราไว้แล้วบ่
โทรแล้วล้มแล้วเบิดแล้วมีแต่บัตรไปก็
บักเบะก็อยู่นี่
แหม่ เอา
บ่เห็นเลยบ่เกิด
เอาเกิดวันหน้าจ้ะจ้ะ
บ่มี
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
เอา
เอาเบะ เบะมันใหญ่นู่นแบบแบบนี้ ปูมันใหญ่ไปแบบไม่ต้องพูดพูด
ล้างรถล้างรถนั่งไปหาเบิดแล้วบ่ตอนลงมามันมาใส่เกิดอยู่บ่วะ
เอาไว้ให้แม่
พากันเดินทางแล้วทุกคน
ตอนมาคอยมันยามมันก็ขายก็ผู้ลิง
ขอบคุณหมู่ที่มาเยี่ยมมายามเนาะทุกคนเนาะ มีแต่หักแพงโว้ยนะมีแต่หาเติมนะบ่มีถิ่มมีปะ ขากลับคือว่านั่นแหละถ้าเอามาบ่ได้ก็จังฝากนครเจมา อันนี้ได้เสื้ออยู่ ยังห้องไอ้แม่โกเนาะยังสามเป๋า
กระเป๋าเราใหญ่นี่ได้แบ่งใหม่นะ
เกลือไป
คือมันได้
คำเบ้ไปใช่ล่ะ
ย่องมึงรักป่า
เอาว่า
ย่านที่เครื่องเขาพาเป็นเครื่องเขาเครื่องเขาเครื่อง
กระติกเหนียวไปน้ำบัว
ติ๊กหนัก
ที่เคี้ยวหน่อยเลย
เพื่อแบบ
เซเครื่องดื่ม
กินไปน้ำได้
ว่าวันนี้
ที่เขียวเอาไปแล้วก็ได้เอาไป ไปเซ่น้ำกินเซ่ก็ได้
ถ้าอยากกินเบิร์ดเสียเครื่องเสียของเลย
ที่เอาแนวอื่นเซนะค่าไปค่ากับสร้างพอร์ตเนาะ
เออ
สืบตืมเนาะ
ประมาณเสื้อหน้า
โซเฟอร์เฮานะจุ้ย ฝากเบอร์โทรนะจุ้ยใครสนใจ ศูนย์แปด
เจ็ด สองหกสองเจ็ดสองศูนย์หนึ่ง
นี่ทุกคนเนาะ
เบอร์ไทยครับ
เสือ บ้านบ้านพอดีล้างน่ะทุกคนนี่นี่ ดูวารินชำราบเนาะ ถ้าไปอยากมาเที่ยวไทยเที่ยวลาวก็ติดต่อได้ขั้นนี้ไม่แหลกก็ไปนะไม่แหลกก็แพชชาที่ว่ามาไทยรอบนะ ไปหาไปหาเพิ่นอยู่กรุงเทพก็ขั้นนี้แหละ ติดต่อได้นะราคามิตรภาพ คุยกันได้เนาะ แบบกันเองนะเชื่อใจกันโดดแต่ว่าถ้าไผมาถึงช่วงผมว่างนี่ผมเพื่อผมไปนำพุ่นแหละ รอบนี้บ่ว่างเนาะก็เลยว่า อ้ายเราสิมาเล่นอุบลอยู่ก็เลยถาอุบลเพื่อวางแผนเพื่อผมขามไปลาวเด้ เพื่อได้ขามไปลาวสิ พอได้ไปเที่ยวหรือพาเมียไปเที่ยวเลยนะเมียก็บ่ได้ไป จักเทื่อเนาะบ่เก่งบ่เก่ง เขาอยู่นี่เขาบ้านอยู่นี่
เดี๋ยว
ใช้ขี้ตรงนี้นะ
เอาของเฮาก็ได้เดี๋ยวเอาของเฮา
ซ้ำกันตัวนี้
เอาเอาตรงของเฮา
เออ
มีอยู่ครับ
เออ
เอาไปเดี๋ยวมีอยู่
เอาของเราจุ้ยก็ได้
บ่
เกลือกินได้
บ่งาม
เอามาเลย
บ่งามสรุปแล้วบ่งามเก็บไปเดี๋ยวเอาของเฮาเอง
เอา
เดี๋ยวไป
มันดีสัก กระติกบ่ง่าบ่ผ่าน ไอ้แดง ต้องมันคืนมาดู ดีมาก
เอาเด็กได้จังเลย ไปขอบใจหลาย
เจอกันนะเพื่อน เดี๋ยวสีอันนั้น เอาของดีๆมาฝากจากพัทยา
เอาอย่างผู้สาวป่ะ
ฮะ
ผู้สาว
โบสิตัดปีกให้เขาตัดถิ่มมานะปีกมันเอามาปิ้งแก้มเรา ขอบใจขอบใจทุกคนเด้อขอบใจบ่อันเนาะทุกคนเนาะที่ดูแลทุกอย่าง
เอาน้ำทะเลมาฝากกูได้เด้อ
ฮะ
เอาน้ำทะเลมาฝากกูได้เด้อ
ได้แต่ว่าเดี๋ยวจะมาให้เด้อ เจอกัน
อีกแล้วคน
ไปทำการค้าเวียกหวานแต่ว่าไปลาวนี่ทุกคน ข่อยสิแบบบังคับคันบ่ไปนี่ข่อยเข้าอยู่กันเลยแหละตลอดชีวิต
ไปไป
ไปจัดจัดอันจัดไป
ไป
ข้างหน้าได้คุยนะ
ไปต้านพอกันเด้ออยู่บนแล้วค่อยถ่ายอยู่บนเด้อ
เอาข้างหน้าได้ไปนางนี่จัดหรอวะ
จัดระเบียบ
เป่าเป่า เป่าเป่าที่นั่ง
พุ่น พุ่นเป่าไปพุ่น
เอาไปหาครับ
ไหน
นี่นั่งข้างหน้าดิ
ไอ้ไมโก้แล้วหลัง
ใส่
ข้างหน้า
หน้าใส่
หน้านี่ เออตอนตอนตอนค้าครับ
ตอน พักการจะวางแผนไหม
ตัวนี้หันซ้ำจีนั่ง ตอนนี้
เออพักการจะวางแผนไหม
ใหญ่ไปนั่งซุปเปอร์รถของไปนั่ง
โอ้เที่ยววันมวนเด้อ
เพื่อนเดี๋ยวเอาเอาน้ำทะเลมามาฝากนะครับ
โอเคอย่าลืมน้ำทะเลนะคะนี่จ้าอย่าลืมเด้อสองขวดเด้อ
ขอบใจเด้อบัดนี้
โอเค
แล้วเจอกันใหม่สองสาม
อีกสี่หามือเจอกันไหม
มี thank you เจอกันเด้อมี
เออ
เดี๋ยวสิหาแซ่บมาฝาก
เอายังแสบ
นั่นแหละ
ไอ้มีเสียดาย
เอาอย่างไม่ปีก
เนาะได้ได้เดี๋ยวผมจัดการให้
นี่ก็ปลาแม็กบ่ได้ไปนั่ง
เชี่ยมเลย
อันก็บ่ได้ไปนั่งเนาะ
บ่ได้ไป
โอ้ย
เข้าสามคนบ่ได้ไปมาเขาเลยนี่
ฝากแกลูกเนี่ยเด้อ อยากดื้อหน่อยนึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเออบางอย่างสิมาเอาลวดมัดบอกไว้มันออกได้อยู่เดี๋ยว
ท้าไป
เดี๋ยวเอาลวดมัดไปหน้าประตูน่ะ
ท้าตากแข็งเลย
ไปเข้าบ้าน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  เข้าบ้าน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 
ขอบใจเด้อ
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน ไปเข้าบ้านลูกไป กล่อง ใส่หนาใส่ล่างแนนเด้อทุกคนขอตัวขออภัยเนาะ
จักฝาก
ใส่ ปากชุดแนวเออ
ฝากสุดสุแนว ฝากสร้างเครื่องให้
ตั้งเครื่องให้ยืมมา
ทางเครื่องตัวไหน โอ้โห
สร้างเลยได้แล้วได้แล้ว
สั่นบ้างเลย พูดน้ำตานะ โชคดีเด้อ
ปักสามตาบอก ปักตาอยากชา
ปักสามตา
ใช้ศาสตร์เนี่ยกูเลยตัวนั้น
ไปเบิ่งมึง
เดี๋ยวเอาเอาลงไปผิดอันมา โอ้ โอเค
ปักสามตาบอกไม่คงยืมเลย
ฮะ
ปักสามตา เสียบปลั๊กไปทางหนามันสาทางหลังนะ
วางสามตาบ่ เอาปักสามตาให้หมูเนาะให้หมูยืมก่อน นี่แหละทุกคนมิตรภาพเนาะเอาปักอันนี้มาให้หมูนี่ พอได้ศาสตร์ไอ้รถว่ารถมันได้ศาสตร์ได้เนาะ ขอโทษเอาตีน ให้ได้เลยเนาะ ปัก <laughs> ซื้อไม่ว่าประเดิมพอดีเนาะ
ยังมีเวลาอยู่
อ่ะช่วยเอาเอาเอาที่รถไปให้ได้ด้วยอย่าลืมเลย
เอออยู่ในรถนี่แหละเอ้า
เออ
นี่นะสำหรับการ
โอ้ขอบใจขอบใจ
การเดินทาง
ใช้เบาอันนี่แหละ
พอดีมันมีหลายปากพอดีเนาะ
เลยก็เสียบโอ้
ใครได้มีหลายปากกว่านี้
เอาทางหลังเด้อเอานี่เด้อ
ปักเสียบเด้อ
ปักเสียบเด้อ
คันสิใส่ก็บอกเพราะว่าจังสิเปิดไฟมาให้คันบ่บอกก็บ่ได้เปิดไฟ
โอ้ยหมออ่าน อย่าลืมเด้อเขาบอกกันนะเด้อน้ำทะเลเศร้าลิตรโอเค
เท่านั้น ทำที่เศร้าเรียนบ่
เดี๋ยวจะส่งคนส่งมาให้
เอาเปลือกหอยน้ำ
จะเอาหนังให้เอาหนังทะเลมาฝากเนาะ
ได้ก็ดีเลยเออเอามาต้มกินมันรู้เป็นอะไรเขาว่าสั้น
ไอ้บ้าเปาบ่ได้ไป
อยากไปอยู่ว่าสั้นเขาว่าว่ารัฐบาลมีไว้เห็นอย่างกับบุกล้าไปเลย
เรียกเพิ่นไป รถมัน <laughs> เดี๋ยวทุกคน
โอ้ผู้ดีแล้วเขาบอก
ทีมงาน โมสิบไปลาวเนาะนี่แหละ ไปเดินทางปลอดภัยทุกคน
โชคดีโชคดีเดินกันเดินกัน
บ๊ายบาย ไปแล้วเจอครับเดินทางปลอดภัยครับ
เอาเอาดี
แล้วเจอกันอยู่บน
เดี๋ยวอีกสองสามมื้อมาอีกวะ
เอออีก
เราไปเจอกันอยู่
เดี๋ยวอยู่ที่ลาววะ
ปักเซอยู่ปักเซเนี่ย
เจอกันที่ลาวเนาะ
เขาบอกว่าตัวต้องไปเลยบ่ไปบ่ได้เลยเขาไป ไปอ่านที่นี่ร้านนี้ครับ
ถ้ามาเที่ยวตอนนี้กว่านี้สิขึ้นมาสิ
เออนะไม่มีวัตถุแล้วแต่บ่อยากเว่าเดี๋ยวข้ามอยู่หัว้ไหล
โอ
เออข้ามอยู่หัวไหล
แม่นแหละ
คอนเฟิร์มมาทางนั้นก่อน
หา confirm ก่อนเนาะ
ไป เออไปไปเอาโชคดีโชคดีโชคดี
ไปแล้วทุกคนพูด สวัสดีไอ้
โชคดีโชคดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับ
ขอบใจหลายๆขอบใจหลาย
เดี๋ยวจะว่ากันไหม
ๆได้ได้ได้
สิได้พอกันอีกดอก <laughs> เอาทุกคน ครับพอจะเหนือมาเนาะ บิ๊กไงกับจอรถจะพุ่นแหละ ฝากรถแบบนี้เนาะ ฝากรถไว้แล้วก็ ขากลับจะสิมาแวะลงอุบลเนาะทุกคนเนาะ สวานนอนว่าท่านตื่นอยู่ เพิ่นวันหยุดเพิ่นบ่ได้พักผ่อนเนาะวันอาทิตย์นั่นแหละ ไปทุกคนคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่แหละจังพอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่เบิ่งจนจบคลิปเนาะจังไดก็อย่าลืมให้กำลังใจมาออกด้วยการเบิ่งโฆษณาเด้อทุกคนเนาะ ถือว่าให้กำลังใจโดยตรงเลยแหละสนับสนุนโดยตรงเนาะเพราะว่ารายได้เราขึ้นมาจาก เบิ่งโฆษณาโดยตรง มาทุกคนพยายามเฮาก็ต้อนรับเสมอเด้อทุกคนพอกันคลิปหน้าทุกคนผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อสวัสดีครับ เงียบเลยหมู่เมื่อวันนี้